กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม gg movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องจิตวิญญาณระดับเทพเจ้าตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หลังจากที่ผู้อาวุโสตัวโกงนั้นได้มาโดนเพื่อนพระเอกซัดพลังจนเขาก็ถึงขั้นต้องลอยกระเด็นไป และเขาก็ตอบกลับมาเลยนะครับว่าจะไม่มีวันมาให้อภัยกับพระเอกอย่างแน่นอนที่มาฆ่าลูกชายของเขาจนตายลงไป และพระเอกนั้นก็บอกต่อว่าการประลองระหว่างตัวเขากับโชกุยลีเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปอย่างใสสะอาด และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือพระเอกนั้นไม่ได้เป็นคนลงมือสังหารลูกชายของเขาแต่อย่างใดเลย เป็นเพราะว่าโชกุยลีเนี่ยได้ไปกินยาโลหิตของโอหยางจุนมันเข้าไปตั้งหากล่ะ และเขานั้นก็ได้ตายลงจากการโดนแผดเผาด้วยฤทธิ์จากยานั่น แถมนอกจากนั้นแล้วลูกชายของท่านก็ถูกบงการโดยโอหยางจุนไปอยู่อีกด้วย และเมื่อปรมาจารย์ตัวโกงได้ฟังดังนั้น เขาก็จึงเริ่มเกิดความลังเลว่าจะเอายังไงกับพระเอกไปดี และจากนั้นต่อมาโอหยางจุนนะครับมันก็กระโดดลงมาที่บนเวทีแห่งนี้ไปด้วยตัวเองและมันก็กะว่าจะมาท้าประลองกับพระเอกไป พระเอกนั้นก็มีระดับพลังที่ต่ำกว่าตัวเขาเป็นอย่างมาก แต่ว่าถึงอย่างนั้นแล้วตัวโกงมันก็อยากที่จะมาฆ่าพระเอกลงไปให้ได้ในวันนี้ มันบอกเลยนะครับว่าจะขอยอมลดระดับพลังของตัวเองลงไปเลยก็ได้ ถ้าหากว่าทำเช่นนั้นแล้วและพระเอกก็คงจะไม่ยอมต่อสู้กับมันใช่หรือไม่ และพวกศิษย์พี่พระเอกก็เตือนกับพระเอกไปว่าเมื่อทันทีที่การประลองมันได้เริ่มต้นขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีม่านพลังขึ้นมาบ้างเหมือนกับในครั้งก่อน และพวกเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าโอหยางจุนมันก็จะไม่เล่นขี้โกง และมันนั้นก็อาจจะแอบพังผนึกออกมาก็เป็นได้ทำให้มันก็สามารถใช้พลังแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนเดิม ตัวโกงมันก็บอกเลยนะครับผมว่าข้านะก็จะไม่โกงแบบนั้นอย่างแน่นอน ซึ่งพวกพระเอกนั้นก็รู้ดีอยู่แล้วว่าไอ้เจ้ามอนนี่มันก็เป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ และมันก็จะต้องโกงการแข่งขันไปอยู่แล้วและพระเอกนั้นก็ยังคงยืนยันไปเหมือนเดิมว่าเขานั้นจะขอท้าประลองแห่งความเป็นและความตายกับมันไปณที่แห่งนี้ และจากนั้นพระเอกก็บอกไปว่าความชั่วช้าทั้งหมดของโอหยางจุนเนี่ยนะครับมันจะต้องมายุติลงในวันนี้แหละและมันก็มีผู้คนบริสุทธิ์เท่าไหร่กี่คนแล้วที่มันต้องการฆ่าไปเพื่อที่จะได้แย่งชิงอำนาจมาครอบครอง ซึ่งโอหยางจุนมันก็ตอบกลับพระเอกว่ามันนั้นก็ไม่ได้สนใจชีวิตของพวกมดปลวกอยู่แล้วแม้แต่นิดเดียว และจากนั้นการประลองมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมา และพระเอกก็เข้าไปโจมตี มันอย่างกระทันหันแต่โอหยางจุนนะครับมันก็มีเคล็ดวิชาดาบแสงอยู่ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งมันนั้นก็สามารถที่จะมาป้องกันร่างกายของมันเอาไว้ได้แบบอัตโนมัติไปอีกด้วยและพวกตัวโกงมันบอกเลยว่านั่นมันก็คือดาบตวนหวังและมันก็มีทั้งหมดสิบสามเล่มเป็นดาบของโอหยางจุนที่มีความพิเศษเป็นอย่างมากเป็นอาวุธวิเศษที่แข็งแกร่งมากและนอกจากนั้นมันก็จะโจมตีศัตรูแบบไม่หยุดหย่อนและก็จะป้องกันเอาไว้ด้วยในเวลาเดียวกันอีกและดาบวิญญาณทั้งหมดเจ็ดเล่มที่พระเอกนั้นก็อุตส่าห์ดังดนไปหามาจนได้แต่ว่ามันนั้นก็จะมีค่าเท่ากับเพียงเศษขยะก็เท่านั้นถ้าหากว่ามันจะต้องมาเทียบกับดาบวิเศษของโอหยางจุนไปแล้วและจากนั้นแล้วตัวโกงมันก็ยังได้เรียกใช้งานอาวุธวิเศษของมันให้ออกมาอีกถึงหลายอันไปด้วยกันและมันก็เลยทำการยิ้มหัวเราะเยาะเย้ยกับพระเอกไปต่อว่ามันนั้นก็อุตส่าห์ลดระดับพลังของตัวมันเองลงไปมากแล้วแท้ๆก็จริงแต่ทว่าระดับพลังของพระเอกนั้นมันก็เรียกว่าต่ำเอามากๆและเมื่อพระเอกก็ต้องมาเผชิญหน้ากับอาวุธวิเศษในขั้นระดับนี้มันก็จะทำให้พระเอกนั้นไม่รอดไปจากที่นี่อย่างแน่นอนและจากนั้นโอหยางจุนมันก็ใช้อาวุธวิเศษกระหน่ำเข้ามาโจมตีไปด้วยความต่อเนื่องและจากนั้นทำให้พระเอกของเราต้องเข้าต่อสู้ไปด้วยความที่ก็ยากลำบากมากและต่อมานะครับตัวโกงมันก็เลยได้ใช้สิ่งของสิ่งหนึ่งที่ก็มีชื่อเรียกเลยว่าหยกมังกรเคลื่อนที่ซึ่งมันนั้นก็ทำให้พวกศิษย์พี่ของพระเอกที่ได้เห็นก็บอกเลยว่าของสิ่งนี้มันก็จะช่วยสามารถทำให้ไอ้เจ้าโอหยางจุนมันนั้นเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างรวดเร็วมากในรัศมีหนึ่งร้อยฟุตอีกด้วยและพระเอกนั้นก็คาดเดาการเคลื่อนไหวของมันได้สำเร็จทำให้เขาทำการโจมตีสวนกลับมันได้ไปอย่างจังจนกระทั่งเกือบที่จะจัดการกับมันไปได้สำเร็จแล้วแต่ทว่าโอหยางจุนมันนั้นก็ทำการซ่อนภายใต้อาวุธลับของมันเอาไว้อีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับซึ่งมันนั้นก็จะเป็นอาวุธปืนนั่นเองและทันใดนั้นมันก็ยิงเข้ามาใส่พระเอกไปแบบเต็มๆพร้อมกับพูดไปว่าปืนนี่มันก็คือปืนแห่งเพลิงนภาใช้สำหรับการโจมตีไปที่จุดอ่อนวิญญาณของมนุษย์แบบโดยเฉพาะเลยยังไงล่ะและที่ไอ้เจ้าฉินหนานมันก็ทำการได้แต่ยืนนิ่งไปแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยหน้าดวงวิญญาณของมันแต่มาโดนฆ่าคนนี้เป่าจนกระจุยไปเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะและมันก็หัวเราะเยาะชอบใจ ทำการเยาะเย้ยพวกศิษย์พี่พระเอกตัวโกงมันบอกว่าให้พวกศิษย์พี่ของพระเอกนั้นไปทำการขอให้ปรมาจารย์ช้างของพระเอกนั้นยอมบอกที่อยู่ของคัมภีร์วิญญาณให้กับมันมาซะแต่โดยดีและมันก็จะทำการเก็บร่างกายของพระเอกเอาไว้ให้ก็เพื่อที่จะทำให้พระเอกนั้นแต่ตายจากไปอย่างสงบแต่ว่าในขณะที่พวกศิษย์พี่ของพระเอกนั้นก็กำลังยืนเศร้าเพราะคิดว่าพระเอกนั้นก็คงตายจากไปแล้วแบบจริงๆหลังจากที่ได้โดนยิงไปแต่ว่าพระเอกนั้นก็ทำการโจมตีใส่โอหยางจุนพร้อมทั้งถามกับมันไปว่าแล้วที่เจ้ายืนนิ่งต่อหน้าข้าแบบนี้เนี่ยนะมันก็มีความหมายว่าเจ้านั้นก็อยากตายมากนักหรือยังไงกันโอหยางจุนมันก็ตอบกลับมาเลยว่าและนี่มันก็จะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะก็เพราะว่าเมื่อตะกี้นี้เนี่ยข้าก็ทำการโจมตียิงโดนมันไปแบบเต็มๆแล้วและต่อมาเนี่ยนะครับผมโอหยางจุนมันก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวอีกต่อไปมันก็เลยทำการระเบิดพลังทั้งหมดของมันให้ออกมาในทันทีทำให้พวกเราศิษย์พี่ของพระเอกนั้นบอกต่อเลยว่าและในที่สุดไอ้เจ้าหมอนี่มันก็ยอมเปิดเผยธาตุแท้ของมันออกมาไปจนได้และมันก็ทำการผิดสัญญาที่ให้เอาไว้กับพวกเราจริงๆด้วยไอ้เจ้านี่มันก็เป็นคนเลวแบบสุดๆจริงๆเลยและมันนั้นก็พยายามที่จะใช้พลังทั้งหมดนะครับในการเข้ามาโจมตีใส่พระเอกไปอีกครั้งและมันก็ซัดกระหน่ำเข้ามาแบบต่อเนื่องทำให้ศิษย์พี่กงยางของพระเอกนั้นก็ถึงกับต้องบอกเลยว่าพระเอกนั้นก็พยายามที่จะใช้วิชาดาบสายฟ้าของเขาเพื่อเข้าไปต่อสู้อย่างจริงจังแต่ว่าในทุกครั้งที่พระเอกได้เข้าไปปะทะกับตัวโกงและพลังของพระเอกมันก็จะหายไปอย่างน่าเหลือเชื่อเป็นผลมาจากอาวุธวิเศษของมันและเมื่อพระเอกต้องมาเจอกับคนที่มีพลังงานวิญญาณที่มันก็สูงระดับเท่าโอหยางจุนแล้วมันก็ทำให้พระเอกต่อสู้ยากมากจริงๆและจากนั้นต่อมาโอหยางจุนมันก็จึงเข้ามาปะทะซัดกับพระเอกแบบต่อไปจนทำให้พระเอกนั้นลอยปลิวและมันนั้นก็กำลังยืนโมแต่ทว่าทันใดนั้นเองที่โอหยางจุนนะครับมันก็รับรู้สึกตัวไปเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่ได้เป็นฝ่ายโจมตีโดนพระเอกแต่กลับเป็นตัวมันต่างหากที่โดนพระเอกโจมตีเข้าไปอย่างจังจนมันนั้นก็ยืนไม่ไหวแต่ล่วงลงมากองไปอยู่ที่พื้นและพระเอกเขาก็เลยได้ใช้วิชาสุดท้ายที่ปรมาจารย์ของเขาได้ให้มาก่อนหน้านี้ทำให้ร่างกายของพระเอกมันก็มีชุดเกราะสีทองถ่ายขึ้นมาปกคลุมร่างกายและนั่นมันก็คือเหตุผลที่ทำให้พระเอกนั้นไม่โดนโจมตี จากวิชาของโอหยางจุนเมื่อตะกี้นี้ พระเอกก็ไม่รอช้าทำการใช้เคล็ดวิชาดาบสุดท้ายเลยนะครับผมกะว่าจะโจมตีใส่โอหยางจุนเพื่อปลิดชีพมันลงไปในวันนี้ และเรื่องราวของวิดีโอนี้นะครับก็ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบ และสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม